เรื่องการประกาศใช้กฎอัยการศึก ตามสถานการณ์ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองหลายกลุ่ม ได้ทำการชุมนุมประท้วงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล ตลอดจนพื้นที่ต่างๆของประเทศ และมีกลุ่มผู้ไม่หวังดี สร้างสถานการณ์ความรุนแรง ด้วยการใช้อาวุธสงครามต่อประชาชน และสถานที่สำคัญอย่างกว้างขวาง เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง จากเหตุการณ์ดังกล่าว มีแนวโน้มจะก่อให้เกิดเหตุการณ์จลาจล และความไม่สงบเรียบร้อยอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ อันกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความสงบสุขกลับคืน สู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็ว จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตราสอง และมาตราสี่ แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพบกนั้นมุ่งหวังที่จะนำพาความสงบเรียบร้อย มาสู่บ้านเมือง อันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน โดยเร็วที่สุด ขอให้ทุกพวกทุกฝ่ายนั้น หยุดการเคลื่อนไหว เพื่อเข้าสู่กระบวนการในการแก้ปัญหาของชาติอย่างยั่งยืนโดยเร็ว อำนาจตามความในมาตราต่างๆของ พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น จะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันก็ขอให้ประชาชนทั่วไปนั้นอย่าตื่นตระหนก ยังคง ทำหน้าที่ ปฏิบัติงาน ไปตามปกติทุกประการ ทั้งนี้กองทัพบกมุ่งหวังที่จะให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายลง ได้โดยเร็ว สวัสดี